6
สวย
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Coach Ae Channel นะครับวันนี้นะครับ Coach Ae จะมาสอนทักษะการ
เช็ด
เช็ดบอลนี้ป่ะ แฮ่เฮ้ยไม่ใช่นะครับเป็นการเซตบอลนั่นเองครับวันนี้นะครับ
แห่
Coach Ae จะมาสอนการเซตบอลแต่ละตำแหน่งมีตำแหน่งอะไรบ้าง1เซตบอลหัวเสา2เซตบอล บีหน้า3เซตบอลสั้น4เซตบอลบีหลัง5เซตบอลโค้งหลังและสุดท้ายนะครับ6เซตบอล3เมตรนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปเรียนทักษะการเซตบอลแต่ละตำแหน่งนั้น Coach Ae นะครับอยากให้ทุกคนกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
Subscribe
กดกระดิ่งมาเลยนะครับผมขอบคุณมากครับน่ารักมากเลยเอาให้ love หน่อย ไปถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าทักษะการเซตบอลแต่ละตำแหน่งนั้นเขามีวิธีการฝึกอย่างไรบ้างไปดูกันเลยครับไป
แบบฝึกที่ 1 เซตบอลโค้งหน้าเซตลม แบบฝึกนี้นะครับเป็นการเซตลมเซตบอลโค้งหน้านะครับ ให้น้องนะครับย่อตัวเล็กน้อยพร้อมกับยกแขนขึ้น ดีดบอลนะครับเป็นการฝึกจินตนาการว่าเรากำลังเซตบอลหัวเสาอยู่นั่นเองครับ ก่อนที่เราจะฝึกมีบอลนะครับให้น้องๆฝึก กับลมฝึกเซตลมให้เกิดความชำนาญ แบบฝึกที่ 2 เซตบอลเร็วเซตลม แบบฝึกนี้นะครับให้น้องนะครับจินตนาการว่าเรากำลังเซตลมอยู่ ยกแขนขึ้นครับ ดีดบอลขึ้นนิดนึงนะครับเพราะว่าบอลเร็วนี้จะเป็นการยิงใส่มือตัวเซต แบบฝึกที่ 3 เซตบอลบีหน้าเซตลม การเซตบอลบีหน้านะครับจะเหมือนการเซตบอลสั้นแต่ตัวเซตนั้นจะต้องดีดให้สูงกว่าบอลสั้นนั่นเองครับความสูงของลูกบอลนะครับจะสูงประมาณ30 เซนขึ้นไปนะครับ แบบฝึกที่ 4 เซตบอลบีหลังเซตลม การเซตบอลบีหลังนะครับเราจะโน้มตัวไปด้านหลังเล็กน้อยบอลบีหลังจะห่างจากตัวเซต จากด้านหลังประมาณ1 เมตรนะครับ แบบฝึกที่ 5 เซตบอลโค้งหลัง เซตลม การเซตบอลโค้งหลังนะครับ ก็จะเพิ่มน้ำหนักจากการเซตบอลบีหลังคือ เราจะต้อง ย่อแล้วก็ดีดโน้มตัวไปด้านหลังนะครับ ดีดบอลชูแขนให้สุด ให้จินตนาการว่าเราจะต้องดีดบอลให้ถึงหัวเสาด้านหลัง ถ้าเราดีดบอลให้ถึงหัวเสาด้านหลังได้ถึงจุด ตัวตีก็จะง่ายต่อการตีบอลนั่นเองครับ แบบฝึกที่ 6 เซตบอล 3 เมตร เซตลม สำหรับการเซตบอล 3 เมตรนะครับ action มือก็จะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ ให้น้องนะครับ จินตนาการว่าตัวตีนะครับ จะ โถมเข้ามาตีใช่ไหมครับ ก็ให้บอลนะครับอยู่ประมาณ 2 เมตรนะครับ หรืออาจจะเมตรครึ่งก็ได้ครับ แต่ใดนั้นก็แล้วแต่ตัวตีนะครับ ฉะนั้นตัวเซตจะต้องเข้าใจตัวตีให้มากที่สุดว่าเพื่อนของเรานั้นชอบตีบอลแบบไหนนะครับ แบบฝึกที่ 7 เซตบอลโค้งหน้า เซตกับบอล ต่อไปนะครับจะเป็นแบบฝึกการเซตกับบอล ให้น้องๆสังเกตวงกลมนะครับ วงกลมสีแดงนี้เปรียบเสมือนว่าเรานะครับจะต้องเซตลูกวอลเลย์บอลนะครับให้เข้าจุดวงกลม ถ้าน้องๆสามารถเซตให้เข้าจุดวงกลมได้ ก็จะง่ายต่อตัวตีนั่นเองครับ พยายามฝึกเซตบ่อยๆนะครับ ถ้าเราหมั่นฝึกซ้อมและหมั่นฝึกฝน ทักษะการจ่ายบอลโค้งหน้า ก็จะเข้าจุดเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมหรือการเล่นทีม รวมไปถึงการแข่งขันนะครับ ให้จินตนาการตลอดว่า เรามีวงกลมนะครับ หรือจะฝึกแบบที่ Coach Ae ให้น้องๆฝึกกันได้นะครับ แบบฝึกนี้จะมีแบบฝึกกันอยู่ 3 คนนะครับ มีคนโยน มีตัวเซต แล้วก็มี 1 คนที่ยืนหัวเสาคอยรับบอลนะครับ พยายามการดีดบอลนะครับ ดีดบอลให้เร็ว ให้สูงนะครับ แบบฝึกที่ 8 เซตบอลเร็ว เซตกับบอล สำหรับการเซตบอลเร็วนี้อย่างที่ Coach Ae ได้บอกไปครับว่าให้น้องนะครับสังเกตวงกลมสีแดงนะครับสำหรับการเซตบอลเร็วนี้ตัวตีนะครับจะวิ่งเข้ามาหาเรา เรามีหน้าที่จ่ายบอลยัดมือตัวตีเลย ก็เปรียบเสมือนว่ามือตัวตีอยู่ประมาณวงกลมนี้แน่นอนครับพยายามฝึกเซตบ่อยๆ เพื่อจะได้เกิดความชำนาญนะครับฝึกดีดให้เร็วนะครับสำหรับการเซตบอลเร็วนี้ถ้าน้องๆนะครับตัวเล็กนะครับ Coach Ae นะครับแนะนำให้กระโดดเซตนะครับเพราะว่าการกระโดดเซตนั้น จะสามารถจ่ายบอลเข้าหาตัวตีได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองครับ อย่างน้องตัวอย่างครับ น้องเขาสูงประมาณ 150 กว่าๆฉะนั้นเขาจะต้องกระโดดเพื่อทำการจ่ายบอลให้ถึงมือตัวตีได้เร็วที่สุด แบบฝึกที่ 9 เซตบอล B หน้าเซตกับบอล สำหรับการเซตบอล B หน้านะครับเหมือนเดิมครับให้น้องๆนะครับ ฝึกเซตจินตนาการว่าเรามีวงกลมสีแดง บอลนะครับจะสูงประมาณ 1 เมตรนะครับ แต่อย่างที่ Coach Ae บอกครับว่าอยู่ที่ตัวตีนะครับว่าตัวตีชอบแบบใดชอบแบบไหนฉะนั้นเรา เป็นตัวเซตเนี่ยจะต้องเข้าใจตัวตีให้ได้มากที่สุด และบอล B หน้านะครับจะห่างจากตัวประมาณ ครึ่งเมตรหรือ 1 เมตรนะครับ สำหรับบอล B หน้านั้นจะสูงกว่าบอลสั้น แบบฝึกที่ 10 เซตบอล B หลังเซตกับบอล สำหรับการเซตบอล B หลังนะครับ จะเหมือนกับการเซตบอล B หน้าเลยแต่เพียงแตกต่างแค่ตำแหน่งอยู่ด้านหลังให้น้องนะครับเซตไปที่วงกลมนะครับ อย่างที่ Coach Ae บอกครับว่าบอล B หลังนั้นจะห่างจากตัวเซตประมาณ 1 เมตรนะครับ ให้น้องๆหมั่นฝึกซ้อมหมั่นฝึกฝนบ่อยๆเพื่อจะได้เกิดทักษะที่ชำนาญนั่นเองครับ แบบฝึกที่ 11 เซตบอลโค้งหลังเซตกับบอลสำหรับการเซตบอลโค้งหลังนะครับจะอารมณ์เหมือนการเซตบอลโค้งหน้าแต่ตัวเซตนั้นจะยากเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการเซตบอลกับหลังเนี่ยเราไม่สามารถมองได้ใช่ไหมครับฉะนั้นการที่จะเซตบอลให้เข้าจุดเนี่ยเราจะต้องฝึกซ้อมบ่อยๆแรกน้องนะครับพยายามจินตนาการว่าเรามีวงกลมเป็นจุด mark ฉะนั้นพยายามจ่ายบอลให้ถึงวงกลมเพราะว่าทีมใดนะครับมีตัวเซตที่จ่ายบอลดีก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวตบนั่นเองครับ แบบฝึกที่ 12 เซตบอล 3 เมตร เซตกับบอลสำหรับการเซตบอล 3 เมตรนะครับ อย่างที่ Coach Ae ได้บอกไปเมื่อตอนเซตลมนะครับว่าจังหวะการจ่ายบอลนะครับ ให้จ่ายเข้าวงกลมนะครับ แล้วก็ น้องๆสังเกตเส้น 3 เมตรนะครับ อย่างที่ Coach Ae บอกว่าการตี 3 เมตรเนี่ยจะเป็น ตัวตีจะโถมเข้ามาตีนะครับ ให้ตัวเซตนะครับจ่ายบอลประมาณ 2 เมตร หรือเมตรครึ่ง แต่ใดๆนั้นก็อยู่ที่ตัวตีนะครับว่าเขาชอบการตีลักษณะใด การตีแบบใดแบบไหน ฉะนั้นแล้วเราเป็นตัวเซตเราต้องเข้าใจ คนตีด้วยนะครับ และคนตีก็ต้องเข้าใจตัวเซตด้วยก็คือให้น้องครับหมั่นพูดคุยกันบ่อยๆหมั่นฝึกซ้อมและหมั่นฝึกฝนบ่อยๆ ทักษะก็จะเกิดความชำนาญขึ้นนั่นเองครับ แบบฝึกที่ 13 เซตบอลโค้งหน้า แบบเซตให้ตี แบบฝึกนี้นะครับจะเป็นการเซตบอลให้ตีนะครับ เมื่อน้องนะครับไปฝึก เซตลมฝึกเซตกับบอลมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูทักษะการเซตบอลให้ตัวตีบ้าง แบบฝึกที่ 14 เซตบอลเร็ว เซตให้ตี สำหรับการเซตบอลเร็วนี้อย่างที่ Coach Ae ได้บอกไปเมื่อตอนเซตลมหรือเซตกับบอลนะครับว่าตัวตีนะครับจะวิ่งเข้าหาเรา เรามีหน้าที่จ่ายบอลยิงเข้ามือตัวตีทันที นี่เป็นการยืนเซตนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูการกระโดดเซตนะครับ ต่อไปจะเป็นการกระโดดเซตน้องๆสังเกตว่าเมื่อผู้ตีนะครับโยนบอลให้ตัวเซตตัวเซตจะกระโดดขึ้นทันที แล้วรีบดีดบอลเข้ามือตัวตีนั่นเองครับ
สวยมาก
แบบฝึกที่ 15 เซตบอลบีหน้า เซตให้ตี สำหรับการเซตบอลบีหน้านะครับ ก็ เราฝึกซ้อมมาแบบไหนก็ให้จ่ายแบบนั้น บอลจะสูงประมาณ 1 เมตรนะครับ แล้วตัวตีก็จะเทคตัวขึ้นตบหัวบอล ถ้าน้องตบหัวบอลนะครับ บอลก็จะฝังแบบ ในคลิปเลยครับ
บีหน้าไป
แบบฝึกที่ 16 เซตบอลบีหลัง เซตให้ตี สำหรับการเซตบอลบีหลังนะครับ ก็อย่างที่ Coach Ae ได้บอกไปครับว่าให้น้องนะครับ จ่ายบอลประมาณ 1 เมตรห่างจากตัวนะครับ แล้วตัวตบก็จะเทคตัวขึ้นตบที่หัวบอล แล้วก็ฟาดลงเองครับ ตบที่หัวบอลนะครับ น้องๆยิ่งตบหัวบอลมากแค่ไหน บอลก็จะยิ่งปักหรือฝังลงมากเท่านั้นครับ แบบฝึกที่ 17 เซตบอลโค้งหลัง เซตให้ตี สำหรับการเซตบอลโค้งหลังนะครับ ก็อย่างที่ Coach Ae ได้บอกไปว่าให้น้องนะครับ จ่ายบอลเหมือนโค้งหน้า บอลนะครับจะต้องให้ถึง หัวเสาด้านหลัง ถ้าเราสามารถ จ่ายบอลให้ตัวตีตีได้ง่าย แล้วการรุกของทีมเรานั้นก็จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ โอกาสการทำแต้มก็มีสูง แบบฝึกที่ 18 เซตบอล 3 เมตร เซตให้ตี สำหรับการเซตบอล 3 เมตร ก็อย่างที่ Coach Ae ได้บอกครับว่าตัวเซตนะครับ จะดีดบอลเข้าหาตัวตี ประมาณ 2 เมตรนะครับ ห่างจากเส้น กลางสนามตรงตะข่าย แล้วตัวตบนะครับจะเทคตัวเข้าไป เจอบอลพอดีแล้วก็ตีที่หัวบอลนะครับ บอลจะได้ฝังนั่นเองครับ
ครับสำหรับทักษะการเซตบอลแต่ละตำแหน่งก็ได้จบลงไปแล้ว Coach Ae นะครับอยากให้ทุกคนไปหมั่นฝึกซ้อมและหมั่นฝึกปฏิบัตินะครับจำไว้เลยนะครับว่าอะไรนะหอไอเฟลไม่ได้สร้างภายในวันเดียว ทักษะกีฬาวอลเลย์บอลก็เช่นกันครับฉะนั้นถ้าอยากเก่งก็ต้องขยันซ้อมนะครับถ้าใครมีข้อสงสัยนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าจะ inbox มาทางเพจ Facebook ก็ได้นะครับ Coach Ae นะครับจะตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนครับและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ Coach Ae ขอสวัสดีครับ